สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวปากีสถาน นักท่องเที่ยวปากีสถานครั้งแรกในประเทศไทยชื่นชมและประทับใจมาก เรื่องราวของนักท่องเที่ยวครอบครัวชาวปากีสถาน ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยทั้งกรุงเทพและพัทยา ต่างชื่นชมประเทศไทยว่าคือดินแดนแห่งรอยยิ้มและมิตรภาพ อีกทั้งผู้คนอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็มีความหลากหลาย โดยพวกเขากล่าวชื่นชมว่ารู้สึกประทับใจมากกับการมาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรก จากช่อง YouTube แอมมี่แอนทานี่ก็มีชาวปากีสถานได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวปากีสถานท่านแรกครับ ประเทศไทยดูสะอาดเรียบร้อยผู้คนเป็นมิตรอัธยาศัยดีอาหารก็มีหลากหลาย โดยเฉพาะอาหารฮาลาลที่คิดว่าจะหากินยากในประเทศที่ไม่ใช่มุสลิม ดูวิดีโอของผู้คุณแล้วอยากไปเที่ยวประเทศไทยมาก ท่านต่อไปครับ ฉันชอบตอนที่พวกคุณนั่งรถสามล้อตุกๆท่องราตรีในกรุงเทพมันและสนุกมาก คนขับก็ friendly สั่งได้ตามใจผู้โดยสาร จะไปไหนต้องการความเร็วเท่าไหร่หรือจะเอาแบบ extreme ก็ขอให้บอกได้หมด ท่านต่อไปครับ กรุงเทพดูทันสมัยคึกคืนการเดินทางก็สะดวกสบายแถมยังรู้สึกปลอดภัยอีกด้วย ไม่แปลกที่เป็นเมืองท่องเที่ยวติดอันดับต้นๆของโลก นักท่องเที่ยวที่เป็นมุสลิมก็เที่ยวได้โดยไม่รู้สึกว่าจะถูกเลือกปฏิบัติ ท่านต่อไปครับ ฉันชอบสตรีทฟู้ดกลางคืนเยาวราชมากมีของกินให้เลือกมากมาย อาหารฮาลาลสำหรับคนมุสลิมก็มีให้กินด้วย ส่วนกลางวันก็มีห้างสรรพสินค้ามากมายสำหรับเดินช้อปปิ้งหลบอากาศร้อน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่าสำหรับฉันชอบตลาดน้ำเพราะมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากสำหรับคนปากีสถานอย่างพวกเรา มันคงเป็นวิถีชีวิตในสมัยโบราณของคนไทย เหมือนกับคนปากีสถานที่ค้าขายบนหลังอูฐในทะเลทราย ท่านต่อไปครับ บรรยากาศตอนกลางคืนริมน้ำที่เอเชียทีคสวยงามคึกคืนแถมยังให้ความรู้สึกผ่อนคลายอีกด้วย ครั้งแรกที่ดูคนปากีสถานด้วยกันถ่ายวิดีโอรีวิวกรุงเทพ บอกเลยดูแล้วอยากไปเที่ยวประเทศไทยมาก ท่านต่อไปครับ กรุงเทพน่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เหมาะกับคนทุกเชื้อชาติและศาสนา เพราะดูในวิดีโอของคุณมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก ทั้งคนยุโรปอเมริกาและเอเชียอย่างพวกเราทุกคน enjoy สนุกสนานมาก ท่านต่อไปครับ พ่อค้าแม่ค้าในกรุงเทพทุกคนดู happy มากที่พวกคุณหรือนักท่องเที่ยวคนอื่นเดินเข้าไปสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้า พวกเขามีความสุขที่ได้ตอบคำถาม แถมยังให้ทดลองสินค้าอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นของกินหรือของใช้ ท่านต่อไปครับ คนไทย friendly มากๆ ดูจากการพูดคุยของพวกคุณกับคนไทยแล้ว พวกเขาเป็นมิตรและพร้อมจะช่วยเหลือพวกคุณตลอดเวลา ฉันว่าคนไทยมีเสน่ห์นะ พวกเขาพูดไปยิ้มไปเหมือนรู้จักกันมาเป็นสิบปี จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นี่คงเป็นที่มาของคำว่า Thailand of Smile ดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีมาก หน้าตาคนไทยก็ไม่ดุแต่จะออกแนว friendly อย่างที่คุณว่า ขนาดพวกคุณถ่ายวิดีโอพวกเขายังให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ท่านต่อไปครับ ตอนที่พวกคุณไปละหมาดที่มัสยิดในกรุงเทพก็แปลกใจนะ ทั้งที่คนไทยส่วนใหญ่เป็นพุทธแต่คนมุสลิมที่อยู่ในกรุงเทพก็สามารถใช้ชีวิตตามวิถีคนมุสลิมได้โดยอิสระ ยอมรับคนไทยใจกว้างมากเรื่องนี้ ท่านต่อไปครับ องค์ประกอบทั้งหมดของกรุงเทพถือว่าเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมาก การเดินทางสะดวกสบายอาหารการกินมีให้เลือกหลากหลายราคาก็ไม่แพงเมื่อเทียบกับเมืองท่องเที่ยวเมืองอื่น คนไทยก็เป็นมิตร friendly กับนักท่องเที่ยวด้วย ท่านต่อไปครับ วัฒนธรรมการใช้ชีวิตของคนไทยมีเสน่ห์มากดูเรียบง่ายไม่เครียดกับการใช้ชีวิตมากจนเกินไป พวกเขายิ้มหัวเราะสนุกกับทุกสิ่งที่ทำ มันเลยทำให้นักท่องเที่ยวที่ได้สัมผัสพวกเขามีความสุขตามไปด้วย ท่านต่อไปครับ ฉันว่ากรุงเทพน่าจะเป็นเมืองหลวงที่มีห้างสรรพสินค้ามากที่สุดติดอันดับต้นๆของโลกนะ ที่สำคัญมีรถไฟฟ้าผ่านเกือบทุกห้าง สมแล้วที่นักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกต่างหลั่งไหลเข้าไปเยือนอยากไปเที่ยวประเทศไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นอกจากห้างสรรพสินค้าแล้วยังมีมินิมาร์ทแทบทุกมุมของถนน สังเกตในวิดีโอพวกคุณเดินยังไม่ถึง หนึ่งร้อย เมตรก็เจออีกแล้ว หรือบางทีก็ตั้งอยู่ติดกันแถมยังเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ท่านต่อไปครับ ในประเทศไทยการเดินทางระหว่างเมืองสะดวกสบายดีนะ ไม่ว่าจะเป็นถนนหรือรถโดยสารดูแล้วดีกว่าที่ปากีสถานมาก จากกรุงเทพไปพัทยาระยะทางก็ไกลพอสมควรแต่พวกคุณใช้เวลาเดินทางแค่ชั่วโมงกว่า ท่านต่อไปครับ พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกรุงเทพ ถ้ามาแบบครอบครัวพักผ่อนแบบชิลๆกรุงเทพน่าจะเหมาะกว่า แต่ถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนต้องการ hang out ก็ต้องพัทยาที่สำคัญสองเมืองนี้ไม่ห่างกันมาก ท่านต่อไปครับ นอกจากสถานที่ hang out ในตัวพัทยาแล้วออกนอกเมืองก็ยังมีสถานที่สำหรับครอบครัวด้วย อย่างสวนเสือที่พวกคุณไป ชอบมากได้ใกล้ชิดสัมผัสกับเสือตัวเป็นๆดูพวกมันเหมือนแมวไปเลย ท่านต่อไปครับ พัทยาคือเมืองท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกรู้จัก มันอาจจะมีสิ่งที่ขัดต่อหลักศาสนาอิสลามแต่ก็เข้าใจเพราะมันคือเมืองท่องเที่ยวของคนทั่วโลก ชอบตอนที่พวกคุณไปถ่ายวิดีโอใน Walking Street จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า Walking Street เป็นสิ่งที่ประเทศปากีสถานไม่มีและคนปากีสถานส่วนมากก็ไม่เคยสัมผัส สังเกตใน Walking Street มีนักท่องเที่ยวต่างชาติทุกเชื้อชาติและศาสนา พวกเราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันขอบคุณที่ทำให้เห็นอีกมุมหนึ่งของโลกใบนี้ ท่านต่อไปครับ ฉันชอบกิจกรรมทางน้ำที่ทะเลพัทยานะดูแล้วน่าสนุกมาก มีเครื่องเล่นและกิจกรรมมากมายให้เลือกเล่นตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำหรือจะเป็นร่มบินและขับเจ็ตสกีดูแล้วอยากไปเล่นมาก ท่านต่อไปครับ ที่พัทยาร้านอาหารแบบฮาลาลก็มีให้เลือกมากมายเหมือนในกรุงเทพ ประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวเหมาะสำหรับคนทุกเชื้อชาติและศาสนาจริงๆ คุณสามารถสวมฮิญาบเดินตามฟุตบาทได้อย่างสบายใจ ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นคนออสเตรเลียเชื้อสายปากีสถาน วางแผนจะไปเที่ยวประเทศไทยทั้งกรุงเทพพัทยาและเชียงใหม่กับครอบครัวเร็วๆนี้ ขอบคุณที่แชร์วิดีโอดีๆให้ดูมันทำให้ฉันอยากไปเที่ยวประเทศไทยเร็วมากขึ้น ท่านต่อไปครับทริปท่องเที่ยวในประเทศไทยครั้งแรกของพวกคุณทริปนี้ ดูแล้วมันน่าจะคุ้มค่ามากเพราะได้เที่ยวสองเมืองที่มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน คิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเที่ยวประเทศไทยเหมือนกันคงจะสนุกเหมือนพวกคุณ ทัศนคติของชาวปากีสถานท่านสุดท้ายครับ อยากให้พวกคุณไปเมืองทางตอนเหนือของประเทศไทยบ้าง เพราะเคยดูใน YouTube มันก็สวยดีนะ แถมยังมีวัฒนธรรมที่แตกต่างไม่เหมือนกรุงเทพและพัทยา วัฒนธรรมที่หลากหลายก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของการท่องเที่ยวไทย นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวปากีสถาน ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ